แล้วดัชนีตัวชี้วัดความสำเร็จของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตอนนี้
อ่าฮะ
มันคงไม่ใช่แค่รายได้หรือจำนวนนักท่องเที่ยว
อืม
แต่มันคือ รายได้ต้องสูง แต่ว่าการอัตราการทำลายสิ่งแวดล้อมต้องต่ำ
ต่ำ สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว นี่คือเป้าหมายใหญ่สุดของประเทศไทยนะครับ ในขณะที่เรากำลังพุ่งเป้าไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน และนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะด้วยนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ครับ ท่านเป็นผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดแนวคิดปี หกเจ็ด ท่องเที่ยวไทยสูตรใหม่กันเลยนะครับ สวัสดีครับผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณบัญชาค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับในช่วงเดือนแรกเนี่ยเหนื่อยไหมฮะกับเรื่องของการท่องเที่ยว
เหนื่อยไม่เหนื่อยเราต้องดูว่าแล้วนักท่องเที่ยวเข้ามา
อ่า
จับจ่ายใช้สอยแค่ไหน
ครับ
เราเห็นแล้วนะคะว่าเทรนด์ของการท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย
อืม
การเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการเอง การเตรียมความพร้อมของคนในพื้นที่ดีขึ้นดีขึ้นมาก
ครับ อืม
สถานการณ์การท่องเที่ยวโลกแทบจะกลับมาเป็นปกติ เราดูจากการการวิเคราะห์ของ ดับเบิลยู ที โอ
ครับ
World Tourism Organization เนี่ยเขาก็บอกว่าปี หกเจ็ด เนี่ยสถานการณ์การท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะกลับมาที่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบสี่ หรือบางพื้นที่อาจจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับปีที่ดีที่สุดก็คือปี หกสอง
ครับ
นี่เราลองมาดูว่าแล้วสถานการณ์การท่องเที่ยวบ้านเรา รัฐบาลตั้งเป้า สามสิบห้า ล้านคนถ้า
อา
สามสิบห้า ล้านคนเนี่ยใน สามร้อยหกสิบห้า วัน
ครับ
เราก็คงต้องมีนักท่องเที่ยวประมาณสัก หนึ่งแสน คนหรือใกล้ๆ หนึ่งแสน แต่แน่นอนการท่องเที่ยวเนี่ย สามร้อยหกสิบห้า วันมันขายได้ทุกช่วง
ใช่ครับ
ตอนนี้เราจะมีการเติมเต็มในมิติของการท่องเที่ยวในทุกๆช่วง
อืม
ดังนั้นเนี่ยแน่นอนเลยค่ะว่า หนึ่งแสน
ครับ
ถ้าโดย average เนี่ยน่าจะเกินแน่นอน แต่แน่นอนก็กลับมาว่าแล้วเวลาที่เขามาเนี่ย
ครับ
แล้วเขามีความสุขไหม มันเป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่มีความหมาย มันตอบโจทย์ความยั่งยืนไหม
ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งมิติที่เราต้องให้ความสำคัญ
อะฮะ
แล้วก็เรื่องของการ การสร้างรายได้เข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
อืม ครับ
รายได้ที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย เป็นรายได้เท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปีที่ดีที่สุดนั่นก็คือ สาม ล้านล้านบาท แต่จำนวนนักท่องเที่ยวน้อยลงนะคะ จำนวนนักท่องเที่ยวน้อยกว่า น้อยกว่าปีที่สูงที่สุดก็คือเราได้ประมาณ สี่สิบ ล้านคน สามสิบเก้าจุดแปด ใกล้ สี่สิบ เราก็ได้ สาม ล้านล้าน แต่ตอนนี้ที่
อืม
สามสิบห้า ล้านคนเนี่ย
อือฮึ
เราก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้ที่ สาม ล้านล้าน การเติมเต็มคุณภาพมิติของสินค้าบริการก็เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เองนะคะ การท่องเที่ยวต้องบอกเลยนะคะว่าเราเดินทางคนเดียวไม่ได้ที่จะทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยั่งยืน
ใช่ครับ อืม
ตอนนี้เองภายใต้รัฐบาลของท่านเศรษฐาและก็การนำของท่านรัฐมนตรีสุดาวรรณนะคะ
ครับ
เราก็มีการทำงานที่เรียกว่าเป็น partnership แบบ สามร้อยห หกสิบ องศา
อืม
ก็คือตามยุทธศาสตร์ของทททเลยค่ะว่าตอนนี้เรามีพันธมิตร stakeholder เนี่ยทั้งทั้งในส่วนของโดยตรงภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภาคอุตสาหกรรมบริการ
ครับ
และทางอ้อมในส่วนของภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านของการบริการ
ครับ
และบางอย่างอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยตรงแต่ตอนนี้พร้อมที่จะเป็นหน่วยสนับสนุน
อ๋อ
นี่การพร้อมที่เป็นหน่วยสนับสนุนเนี่ยเวลาเราเดินไปพร้อมกันเนี่ยองค์คาพยพมันไปพร้อมกันเนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวมันไปต่อได้แน่นอนค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นโดยจำนวนของเป้าหมายแต่ว่าหลักจะอยู่ที่เพิ่มรายได้
ค่ะ เพิ่มรายได้
ให้มากกว่าก่อนช่วงโควิด
เพิ่มรายได้กระจายความถี่ของการเดินทาง
อ่าฮะ
ให้ไปทั่วทุกภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ครับ
เจ็ดสิบหก จังหวัด ห้าสิบ เขตในกรุงเทพ
อ่าฮะ
อันนี้ต้องทำการบ้านทุกคน
อ๋อ
การการเพิ่มมิติในการขยายวันพักเฉลี่ยของนักท่องเที่ยวในแต่ละคน
ครับ อือฮึ
เพราะตรงนี้เองเนี่ยรายได้มันก็จะไปตกกับ ชุมชน
ครับ
แล้วก็เจ้าของพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว
จริง
ก็จะมีการเกิดการเขาเรียกว่าห่วงโซ่ของการพัฒนามันก็จะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วในแง่ว่าการทำรายได้ให้ถึงสามล้านล้านเราจะกลับมาดูตลาดแต่ละตลาดที่ถือว่ามีกำลังซื้อสูงที่จะเข้าสู่เป้าหมายเราได้ยังไงครับ
อือฮึ ใช่ค่ะ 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 ก็เราดูเลยนะคะว่าตอนนี้ตลาดต่างประเทศเนี่ยเรามาดูว่าเรามีตลาดระยะใกล้กับตลาดระยะไกล
ครับ
ตลาดระยะใกล้เนี่ยเขาก็จะอาจจะอยู่ระยะเวลาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่นานเหมือนตลาดระยะไกล เช่นตลาด
ครับ
long haul ยุโรปอเมริกา
อือฮึ
เอ่อโอเชียเนีย แต่นี้ตรงนี้เองเนี่ยตลาดระยะใกล้ถ้าเขาไม่ได้พักค้างนาน แต่เราก็เพิ่มความถี่ในการเดินทางให้เขา
ครับ
เรามีกิจกรรมในทุกช่วง
อือฮึ
เรามีการเสนอขาย สามร้อยหกสิบห้า วันในทุกๆจังหวัด
ครับ
บางทีภาคนี้ไม่ควรมาเที่ยวในช่วงนี้ แต่ว่าควรแต่อีกภาคหนึ่งมาเที่ยวในช่วงหน้าฝนดีเนี่ยเราเราจะมีการ เขาเรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวเชื่อมโยง
อ๋อ
ที่จะขายนักท่องเที่ยวตลาดระยะใกล้
ครับ
เรามีการเราดูเรามีการสำรวจนะคะ survey ว่าตลาดระยะใกล้เนี่ยเขาชอบเส้นทางสายศรัทธา
อา
เส้นทางสายมู เส้นทางช้อปปิ้ง เราก็จะมีการเติมเต็มทั้งหมด ตอนนี้นักท่องเที่ยวชอบในเรื่องของสาย green หรือสายเขียว
ใช่
sustainable อันนี้เราก็ต้องมีในทุกๆอย่าง
ครับ
ก็เป็นเหมือน sustainable in process ก็คือในทุกเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย การสร้างประสบการณ์ที่ดีมันก็ผ่านในเรื่องของการที่ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมหรือทำร้ายสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด
อืม
อันนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นี้มาดูตลาด long haul
อา
ตลาด long haul เนี่ยเขาก็จะพักยาว เราก็มาดูว่าแล้วเขา spending อะไรบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ ตอนนี้ average ของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคุณบัญชา ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบ วัน
สิบวัน
การใช้จ่ายนี่เรารวมทั้งตลาดต่างประเทศตลาดระยะใกล้ตลาดระยะไกลนะคะ รายได้ spending per trip นะคะนี่ per trip เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่า ก็คือ วันหนึ่งประมาณ ห้าพันสองร้อย แต่ตอนนี้เราพยายามที่จะขยับให้กลายเป็นจาก ห้าหมื่นสองพัน นะขยับให้กลายเป็น หกหมื่น ให้ได้
อ๋อ
นี่ถ้าเป็น หกหมื่น แล้วถือว่าดีมาก นี่เราก็มาดูตลาดระยะไกล ตลาดระยะไกลเนี่ยเราก็มาดูว่าเอ๊ะเราสัดส่วนตลาดที่เติบโตก้าวกระโดดมีตลาดอะไรบ้างยกตัวอย่างนะคะ
ครับ
ตลาดซาอุดิอาระเบีย
ซาอุดิอาระเบียอา
ซาอุดิอาระเบียหรือ Middle East ในหลายที่เลยนะคะ
ครับ
พอดีว่าที่ยกตัวอย่างซาอุดิอาระเบีย เพราะว่าเป็นตลาดใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตลาดตอนปี หกห้า
ครับ
หลังสถานการณ์โควิด แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ด้วย
อือฮึ
ตอนนี้เราพยายามทำงานร่วมกับสายการบินให้เพิ่มมากขึ้น
อืม อือฮึ
กระจาย สนามบิน connectivity เป็นสิ่งที่สำคัญ seat capacity เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
เราตั้งเป้าซาอุดิอาระเบียประมาณแสนห้าแต่ตอนนี้เราได้แสนแปดแต่แสนแปดที่มาเนี่ยมาพร้อมกับรายได้อันมหาศาล
อ๋อฮะ
เนื่องจากว่าชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ยพอเขามาที่ประเทศไทยเราเขารู้สึกมีความสุขมากๆ
อืม
วันพักเฉลี่ยเขาอยู่ที่ประมาณเกือบ ยี่สิบ วัน
โอ้โห
ค่าใช้จ่าย per trip เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบแสน
อืม
ซึ่งอาจจะได้เพิ่มมากกว่านี้ด้วย เพราะเพราะว่าตอนนี้
ครับ
พอเขาเริ่มเปิดเราเริ่มเปิดตลาด
อืม
Health and Wellness อาจจะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของเขา เพราะเขายังไม่เคยมาทดลอง
ใช่
เขายังไม่เคยมาทดลองเขาก็ยังไปอเมริกา แต่วันที่เขามาแล้วเนี่ยพอเขามาเห็นว่าโอ้ยทำทำไม
ครับ อืม
เอ่อ ยู เอ อี ถึงมาที่เมืองไทยเยอะมาก เพราะเขาได้มาทดสอบจริงๆ ตอนนี้แหละกลุ่ม Health and Wellness จากตลาดซาอุดิอาระเบียจะเริ่มกลับเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นรายได้ต่อทริปมันอาจจะเพิ่มมากขึ้นมากกว่านี้อีก ทั้งๆที่ตอนนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของการทำการตลาดหรือตลาดใหม่ๆ อย่างเช่นคาซัคสถานเองเนี่ย
อ่าอย่างเงี้ย
เราเราให้วีซ่าจีนนี่เราก็ให้วีซ่าคาซัคสถานด้วยและคาซัคสถานเติบโตก็เติบโตดีมาก
คาซัคสถาน อ๋อ
จากแสนกว่าเนี่ยคือกลายเป็นแสนห้าแสนหก
โอ้
ซึ่งถือว่าสูงสูงมาก และตอนนี้เรากำลังมีการทำร่วมกับสายการบินก็คือ More Alliance
อืม
ในการที่จะดูว่า แล้วสายการบินเนี่ยที่บินตรงมาจากคาซัคสถานเนี่ย
ครับ
ไปพื้นที่อื่นๆเนี่ยเรามีเพิ่มสล็อตที่ไหนบ้าง
ที่ไหนบ้างอ๋อ
ทั้งทั้งตอนนี้เราขายหมดแล้วนะคะ ทุกคนมากรุงเทพทุกคนอยากไปภูเก็ต แต่เราก็มีอู่ตะเภาเราก็มีเชียงใหม่แล้วก็มี
ใช่
international อื่นๆ หรือแม้แต่กระทั่งเราก็ยังมีการคุยในเรื่องของ charter flight ที่การที่จะเอาเรื่องของสายการบินแห่งชาติของคาซัคสถานเข้ามา
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นก็เป็นตัวอย่างของความร่วมมือรัสเซียก็เติบโตสูงมาก อินเดียไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ อินเดียนี่ก็ถือว่าเราบอกแล้วว่าเราคงจะไม่ได้ เราต้องต้องมีการบริหารความเสี่ยง ไม่ได้ยึดโยงตลาดใดตลาดหนึ่งนี่ตลาดคุณภาพอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดอินเดีย
ครับ อืม
แน่นอนนะคะเราตั้งเป้าที่ล้านสี่แต่เราจบที่ประมาณล้านแปดประมาณล้านหกจุดแปด หนึ่งจุดหกแปดซึ่งถือว่าสูงมาก
ครับ
แต่ตอนนี้เองเนี่ยปัญหาของอินเดียก็คือในเรื่องของสายการบินเรื่องของ
อ๋อ
seat capacity
อ่าฮะ
ปีนี้แหละค่ะ เป็นปีที่ challenge มากนะคะ แล้วเราก็คิดว่าจากการทำงานของรัฐบาลเองในการที่เจรจาต่อรองเนี่ยเราน่าจะได้เห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวอินเดียอาจจะแตะที่ สาม ล้านก็ได้อันนี้ถือ้ว่าเพราะว่าอินเดียถ้ามีการเพิ่ม
โอ
seat เพิ่มมีการเพิ่ม flight
ครับ
ตอนนี้เขามีความพร้อมในการที่จะเอานักท่องเที่ยวอินเดียจากเมืองรองมาเที่ยวในเมืองหลักและเมืองรองของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์
ครับ
ในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวให้กับชาวอินเดีย
อ่าฮะ
กรุงเทพพัทยาภูเก็ตอะไรพวกนี้เขาถือว่าคนที่มา first visit อยากไป แต่คนที่มา
ครับ
revisit จะอยากมามาก แต่อยากจะไปพื้นที่ใหม่ๆ เราก็จะมีการกระจายพื้นที่ใหม่ๆให้เขาด้วย
ครับฮะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ
ฮะเป็นประเภทกลุ่มนักท่องเที่ยวที่คุณภาพที่เราจัดเอาไว้แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราเรามียุทธศาสตร์อะค่ะเรามียุทธศาสตร์ในการเดินในปีนี้เลยนะคะสำหรับตลาดต่างประเทศเนี่ยก็ถามว่าสี่ More
สี่มอ
ก็คือว่า หนึ่ง More area
ครับ
More area นี่เรามีพื้นที่ทุกพื้นที่ เพราะอย่างที่บอกว่าการจะขาย Thailand all year round
อ่าฮะ
มันต้องมีการเปิดตลาดในทุกพื้นที่ unseen untold unstory ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดทั้งเมืองหลักและเมืองรอง เราจะเปิดหมด
ครับ
อันที่สองก็คือว่า เอ่อ more activity นอกจาก more area แล้วเราต้องมีกิจกรรมใหม่ๆอุตสาหกรรม festival อุตสาหกรรมหนังอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยตอนนี้
อืม
เราก็จะมีการทำอย่าง festival ก็จะมีการจัดกิจกรรมอีเวนต์ใหญ่ๆ
ครับ
ปีนี้จะมีมหาสงกรานต์ถือว่าเป็นมหาสงกรานต์แห่งความร่วมมือเพราะเราเพิ่งได้ UNESCO World Heritage ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ปีนี้ก็จะมีการจัดแล้วก็มีความร่วมมือกับทั้งกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ในในทุกๆพื้นที่เรื่องของกระทรวงคมนาคมในเรื่องของความในเรื่องของการเข้า ไปในทุกๆพื้นที่ได้อย่างสะดวกเรื่องของหน่วยงานความมั่นคงพวกนี้เป็นอะไรที่ที่ที่เราร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ อ๋อ
อันที่สามก็คือ More Alliance More Alliance ก็คือความร่วมมือโดยที่เราก็เน้นในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว
ครับ
More Alliance ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมภาครัฐภาค ธุรกิจนะคะแต่ว่าเราก็เน้นในเรื่องของ More Alliance More Alliance กับ Airline
อ๋อ
อย่างเมื่อกี้ที่ยังบอกกับคุณบัญชัยค่ะ
ฮะ
ว่าทั้ง Charter Flight เอง Commercial Flight เอง
อยากมา
ต้องกลับมาเพราะถ้าเกิดจะไม่มี
อืม
flight เนี่ยคนจะเดินทางยังไง Seat Capacity แล้วถ้าเกิดมี
ใช่ครับ
flight ได้พอดีกับ demand เนี่ยราคาตั๋วมันก็ไม่แพง
อืม ถูกครับ
แต่ตอนนี้พอ flight มันไม่มี demand มันเยอะเนี่ยกลายเป็นว่าราคาตั๋วค่อนข้างแพง
ใช่ครับ
นอกจาก airline เราก็ยังทำงานร่วมกับทางด้านของเรื่องของเส้นทางรถไฟตอนนี้ก็จะมีการเปิดเส้นทางรถไฟใหม่ๆ
อ๋อ อะฮะ
เรื่องของการเดินทางแบบ overland
ครับ
ตอนนี้ก็เปิดด่านชายแดนเราให้ความสำคัญกับด่านชายแดนมากๆแล้วก็ในเรื่องของ
ด่านชายแดน ครับ
cruise เรื่องของยอชต์อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งสินค้าบริการ
อื ม ครับ
ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในใจของนักท่องเที่ยว
อ๋อครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือ More Amazing
ครับ
ในเรื่องของ More Amazing เราต้องให้เห็นสองอย่างที่เด่นชัดที่นักท่องเที่ยวก็ต้องการมากๆก็คือว่า นอกจากประเทศไทยคนไทยมีน้ำใจอยู่แล้วทุกอย่างดีหมดเรื่องเรื่องของการท่องเที่ยวดีหมดแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการเห็นก็คือในเรื่องของ security safety and security ความปลอดภัยมันคือหัวใจของนักท่องเที่ยว
อา ใช่ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งคือ sustainability อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ที่เราต้องคือถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืนเราก็ไม่มีที่ยืนให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกแน่นอนเพราะตอนนี้มันคือมันคือปัจจัยหลักที่
จริง
ที่เขาอยากที่จะเดินทางคือถ้าเกิดเขาเขารู้สึกว่าเขาเดินทางมาแล้วมัน มันทำร้ายสิ่งแวดล้อมหรืออะไรพวกนี้เนี่ย
อืม อืม
มันจะไม่ได้เทรดและยิ่งเด็กรุ่นใหม่นะ Gen Alpha ขึ้นมาเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับตรงนี้มาก
ใช่ ครับ
แล้วดัชนีตัวชี้วัดความสำเร็จของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตอนนี้
อะฮะ
มันคงไม่ใช่แค่รายได้หรือจำนวนนักท่องเที่ยวแต่มันคือ
อืม
รายได้ต้องสูงแต่ว่าการอัตราการทำลายสิ่งแวดล้อมต้องต่ำ
ต่ำอื
มันจะสวนทางกันแบบนี้เลยเพราะนั้นเนี่ย
ม
เอ่อคิดว่าอีกอีกก็คือตอนนี้แล้วล่ะค่ะเขาก็คิดว่าถ้าคุณจะเป็นมหาอำนาจทางการท่องเที่ยวโลกไม่ใช่ว่าคุณจะบอกว่าคุณมีรายได้
ครับ อืม
เยอะนักท่องเที่ยวเยอะแต่อัตราการทำลายสิ่งแวดล้อมคุณเยอะไปด้วยเนี่ยคุณก็ไม่ได้เป็นมหาอำนาจทางการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง
ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องไปทั้งสองสิ่งควบคู่กันไปค่ะ
นี้ใช่ไหมครับที่ท่านผู้ว่ากำลังจะบอกว่าประเทศไทยควรจะเป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวคุณภาพ
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
สักทีหนึ่งละอืม
การเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวคุณภาพก็คือว่าโอเคเรา เน้นนักท่องเที่ยวคุณภาพแบบรวยด้วย asset แต่รวยด้วยจิตสำนึกในเรื่องของการรักษาคุณภาพ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
เพราะถ้าเราคิดว่าเรา greedy เราโลภที่จะเอาคนรวยมาอย่างเดียว แต่ถ้าเขารวยด้วย asset แต่เขาไม่ได้รวยด้วยจิตที่รักในเรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องของสิ่งแวดล้อมอันนี้
ครับ
มันก็ไม่ใช่ละ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดว่า เราต้อง last long อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมันต้องต้องยั่งยืน
ครับ อือฮึ
ดังนั้นเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวแต่ตัวเราเอง
ครับ
ผู้ประกอบการ แล้วก็ทุกภาคส่วนที่อยู่ในห่วงโซ่อุตสาหกรรมเกี่ยวกับธุรกิจบริการการท่องเที่ยวต้องไปด้วย
ครับ ครับและแน่นอนครับว่าในส่วนของรัฐบาลเองก็ทำการบ้านหนักนะฮะเช่นจะเป็นฟรีวีซ่าฟรีวีซ่าถาวรไทยจีนถาวร
ค่ะ อือฮึ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าอยากจะให้เชงเก้นเนี่ยฟรีกับไทย
ใช่ใช่
คือสองปัจจัยเนี่ยท่านผู้ว่ามองยังไงครับ
<laughs> ถามว่ามันก็เท่ากับว่าเป็นการยกระดับ คือถ้าเกิดในเรื่องของเชงเก้น
อืม
ตลาดยุโรป เพราะตอนนี้ตลาดยุโรปเนี่ยเขาเขาฟรีวีซ่าอยู่แล้ว
ใช่
แต่นี้ในส่วนนี้เองเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นการยกระดับตัวพาสปอร์ตของประเทศไทย
ครับ
เวลาคนไทยไป คืออันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า ทุกๆประเทศอะเวลาที่เราโปรโมทให้เขามาประเทศเราอะ
อ่ะ
ประเทศต้นทางเขาก็อยากให้ประเทศไทยเราเนี่ยไปประเทศเขาเช่นเดียวกัน
จริง
คือคือมันต้อง balance ความสุขอ่ะนี่พอการ balance ความสุขมันสร้าง meaningful ที่ที่มันมัน balance กัน
ครับ
การท่องเที่ยวที่มีความหมายเหมือนตลาดจีนเลย ตลาดจีนเขาบอกว่า เวลาที่คนจีนมาที่เมืองไทยก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่า แล้วเมืองไทยเนี่ยไปที่เมืองจีน
อ่า
มีมีคือประเทศไทยเองเนี่ยมีการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวไทยไปจีนแค่ไหน ซึ่งตรงนี้เราบอกเลยนะคะ เรามีความพร้อมเลยที่การที่จะส่งเสริมไปนักท่องเที่ยวจีน
ครับ
เหมือนกับตลาด มาเลเซีย
อ่า
มาเลเซียตอนนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง ที่เข้ามาในประเทศไทย
อือฮึ ครับ
ทางมาเลเซียเขาก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะว่า ถ้าในแง่ของ ความสุขทางการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศเนี่ยเขาก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่าแล้วประเทศไทยมีการส่งเสริมให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวจากคนไทยเนี่ยไปมาเลเซียแบบไหนบ้างเพราะเขาถือว่าคนไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวคนไทยเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพ
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
เฉกเช่นเดียวกันเราก็ทำเป็นเป็นสองทางใช่การท่องเที่ยวแบบแบบแบบสองทาง
สองทางอื ม
ซึ่งก็ถือว่า
ครับ
เมื่อเราทำให้เขาเห็นเนี่ยเขาจะยินดีที่จะส่งนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามา แต่มันก็จะมีหลายเนี่ยเขาเรียกว่าการทฤษฎีการทำการตลาดของของ
อืม อ่าฮะ
โลกเราตอนนี้
ครับ
มันมันไม่ตายตัวแล้ว มันอยู่ที่พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวของแต่ละคน
อือฮึ
เราก็ต้องดูว่าแล้วตอนนี้เราอยู่ใน gen เราไม่รู้ว่าเราอยู่ใน gen อะไร แต่แน่นอนว่าเราไม่ได้อยู่ใน gen แบบอัลฟาที่เขาเติบโตมาด้วยคอนเทนต์สิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทั้งโลก
ใช่
เพราะตอนนี้โลกมันโลกเดียวกัน
ถูก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแล้วแหละว่าเวลาที่เราจะทำการตลาดอันนี้มันการช่วงชิงนักท่องเที่ยวมันจะอยู่ที่การทำการตลาดแล้ว
ครับ อ๋อ
เพื่อทำให้รู้สึกว่าเขามั่นใจแล้วเขา
อือฮึ
call to action เลยเนี่ยได้อย่างไร
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ทางทททจะให้ความสำคัญทททเองเนี่ยน่าอาจจะต้องเป็นหน่วยงานแรก
ครับ
ๆ เลยนะคะ ที่เราจะทำคือ social media marketing เนี่ยเราทำอยู่แล้ว
ครับ
และเรื่องของการตลาดแบบแบบออฟไลน์เราไม่ไม่ไม่ทิ้ง แต่ในเรื่องของ
ครับ
เอ ไอ Marketing เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะเริ่มทำ
เหรอฮะ
เลย
โอ้
เอ ไอ Marketing เนี่ยเนื่องจากว่าเรามี Database ของนักท่องเที่ยวเราเรารู้แล้วแหละว่าพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แต่การที่จะใช้นวัตกรรมองค์ความรู้เนี่ย ของ เอ ไอ เนี่ยมามา bundle เพื่อให้เห็นสิ่งที่มันตอบสนองนักท่องเที่ยวได้แบบ
อืม
แบบปัจจุบันทันด่วนเนี่ยอันเนี้ยเราต้องเอามาใช้ด้วย
อ๋อ
การ react อย่างรวดเร็ว การ react ให้เห็นถึงพฤติกรรม
อืม
เพราะนักท่องเที่ยววันนี้โพสต์แบบนี้วันนี้ทำแบบนี้ อีกวันหนึ่งอาจจะเปลี่ยน story ไปเลยก็ได้
ใช่ ครับ
สิ่งที่จะช่วยได้ก็นี่ค่ะ generative เอ ไอ
Generative เอ ไออ๋อ
มาช่วยเรา เราใช้เขาให้เป็น แล้วเราก็
ฮะ
จะได้สิ่งที่เราได้เห็นว่า เออ แล้วมันมีประโยชน์ที่คุ้มค่าจริง
ครับ
ๆเพราะทุกอย่างทั้งทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่บน
ฮะ
Data Data มันก็อยู่บนโลกออนไลน์ คนเรามีสองโลกอยู่แล้ว
อืม
ก็คือโลกออนไลน์กับโลกแห่งความเป็นจริง
ครับ
ตอนนี้มันมัน sync กันแบบแบบเต็มที่เผลอๆบางคนจะอยู่บนโลกออนไลน์มากกว่าอยู่โลกแห่งความเป็นจริง
ถูกครับ
หมายถึงว่าอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงอีก
จริง
<laughs> ก็มีความสุขในนั้น เราก็ต้องไป grab แต่คนในนั้นน่ะดูพฤติกรรมแล้วก็ให้มา
อ๋อ
เรื่องของนวัตกรรมอาจจะไม่ได้เข้าเรื่องการตลาดอย่างเดียว แต่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดกิจกรรม event festival หรืออะไรต่างๆ อันนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ ครับฮะเพราะฉะนั้นเป้าหมาย สามสิบห้า ล้านปีนี้ถ้าจะมีอะไรทำให้เป้าหมายเกินกว่านี้ได้และเกิดขึ้นในปีนี้ท่านผู้ว่ามั่นใจไหมครับว่ามันจะอยู่ที่ตรงไหน
มั่นใจมากนะคะหนึ่งก็คือว่ามั่นใจกับความพร้อมของผู้ประกอบการ
ครับ
การพร้อมกับนโยบาย ความพร้อมของนโยบาย จากทางรัฐบาลและการขับเคลื่อนที่ขับเคลื่อนแบบองค์คาพยพไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง
ครับ
ความร่วมมือแบบบูรณาการเชิงซ้อนที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ ขอให้ไปเถอะค่ะ
ครับ
คือบางคนอาจจะบอกว่ากระทรวงฉันไม่ได้เกี่ยวข้องไม่เลยตอนนี้ยิ่งบูรณาการยิ่งซ้อนในเรื่องของภาคบริการและธุรกิจการท่องเที่ยว
อ่าฮะ
มันจะไปต่อได้ก็เหมือนอย่างที่ท่านนายกบอกว่าตอนนี้ พ่อค้านักลงทุนนักท่องเที่ยวคือเรื่องเดียวกัน คือตอนนี้มันเหมือนประเทศไทยอยู่ในอยู่อยู่ในประเทศที่เป็นไฮไลท์ในทุกๆด้าน
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งพวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ
อืม
นักแสดงของเมืองไทยเราก็มีแฟนดอมในต่างประเทศ
ใช่
สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละค่ะมันมันมันเป็นตัวที่ช่วยทำให้บรรยากาศทางการท่องเที่ยวของเราดี
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ Thai Always Care เนี่ยอย่างที่ทททเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย
ครับ
คนไทยเองเนี่ยเป็นเป็นมีความแตกต่าง อันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่น่าจะแข็งแรงที่สุด Care ตัวแรก compassion เรามีความเห็นอกเห็นใจ
อืม
ตัว A นี่คือ assistant เราชอบช่วยเหลือจริงๆ กับนักท่องเที่ยว R นี่คือ relief เราจะอยากจะบอกว่า เนี่ยเวลาที่มาเมืองไทยมันผ่อนคลาย
ครับ
ทุกคนบอกว่าเมืองไทยมัน Amazing มันเป็น mix กันแบบมันดูสับแต่มันเป็นสับสนแบบบนความสนุกสนาน บนความสุข
อ่าฮะ
แล้วก็ตัว E ตัวสุดท้ายคือ elevate เนี่ยก็คือว่าเราตอนนี้เราพร้อมที่จะยกระดับในเรื่องของความปลอดภัยและเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยถ้าถ้าตรงนี้เราไปด้วยกันได้เนี่ย
ครับ
ก็แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่รัฐบาลอยากเห็นสิ่งที่คนไทยอยากเห็นก็คือในเรื่องของเงินรายได้ที่เข้าสู่ประเทศ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นสายป่านที่ทำให้ทุกธุรกิจได้เติบโต
ฮะ
อย่างยั่งยืนค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะฮะเท่าที่ได้คุยกับท่านผู้ว่านะครับว่า
ค่ะ ใช่
ปีนี้น่าจะเกิดเป็นเป็นเป็นปรากฏการณ์แรกก็คือรายได้ทะลุสามล้านล้าน
ปรากฏการณ์ใช่ ใช่ตอนนี้รายได้จริงๆเนี่ยนะคะเราตั้งเป้าไว้ที่สามล้านล้านแต่รายได้เชิงนโยบาย
อ่านี่นะฮะ
มีอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะรายได้รายได้เชิงนโยบายเนี่ย
ครับนี่แหละฮะ ครับ
คือท่านนายกก็บอกว่าเอ๊ะถ้าได้ สามจุดห้า ล้านล้านเนี่ย
อ่าเนี่ย
ก็มีความเป็นไปได้ไหม
ครับ
การเพิ่มอีก ห้าแสนล้านไม่ได้เรื่องง่ายแต่ว่าหนึ่งก็คือว่าเราก็ต้องไปดึงขาท่องเที่ยวในประเทศช่วยด้วย
อืม ครับ
การเดินทางท่องเที่ยวในประเทศก็เป็นอีกขาหนึ่งที่จะช่วยทำให้เกิดรายได้ที่มันหมุนเวียนเพราะนั้นเนี่ยการเดินทางข้ามภาคการเดินทางแบบโอเวอร์แลนด์ไป
อืม อืม
ไปเช้าเย็นกลับแต่ว่าไปใช้จ่ายนู่นนี่นั่นการเพิ่มมิติของการเดินทางเพิ่มความถี่เพราะตอนนี้
ครับ
คนไทยเนี่ยนะคะเราเราเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบล้านคนครั้งเมื่อปีที่ผ่านมาแต่วันพักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
สองจุดศูนย์แปด สองจุดสามแปด วันซึ่งถ้าเราอยากจะได้เงินมากขึ้นโอเคพักมากขึ้นหรือถ้าไม่พักมากขึ้นก็ขอให้เดินทางถี่ขึ้นแล้วใช้จ่ายเงินมากขึ้น
อืม อืม
ก็ได้ก็เหมือนกับที่เมื่อวานนี้นะคะที่ไปประชุม อาเซียน Tourism Forum แล้วก็ได้มีการ
อ่า
นำเสนอในส่วนของตัว ที วี ซี Meaningful Relationship บางคนก็บอกว่าคือเราต่อขยายมาจาก
อา
Meaningful Travel Experience
ครับ
การเดินทางท่องเที่ยวที่มีความหมาย
อือฮึ
มันทำให้เกิด connectivity คือทำทำให้เกิดมี meaningful connection
อะฮะ
แล้วมันก็ทำให้กลายกลายเป็น relationship
ครับ
นี่ หลายๆคนก็บอกว่าแล้วในหนังโฆษณาเราเนี่ยเราเป็น open เลยนะคะเป็น freedom destination มีทุกประเภทที่อาจจะมาสร้าง meaningful relationship ในนี้ในที่นี้ก็ได้
ครับ
meaningful relationship ของเราหมายถึงว่า เรามีประสบการณ์ที่ดีกับธรรมชาติเรามีประสบการณ์ที่ดีกับชุมชนเรามีประสบการณ์ที่ดีกับคนไทยเรามีประสบการณ์ที่ดีกับอาหารไทย
ครับ
มันกลายเป็นความประทับใจที่ที่ไม่อยากจะลืมนี่หลายๆคนก็บอกเขาเขารู้สึกว่าหนัง
อืม
ที วี ซี ของของเมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรที่มันฉีกและแตกต่าง
ฉีกอืม
แล้วมันสร้างความประทับใจโดนใจเขามากๆเพราะเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ย
ครับ
คนข้างนอกเนี่ยอาจจะไปมี meaningful ก็คือมีประสบการณ์เดินทางท่องเที่ยวที่ดีทำให้เกิด relationship ที่ดีในเมืองไทยก็ได้
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่าเขาอาจจะต้องมามีประสบการณ์ที่ดีกับคนไทยแต่ถ้าเขามาเมืองไทยแล้วเขาเจอเพื่อนใหม่ในเมืองไทยแล้วมันกลายเป็นความสุขจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในเมืองไทย
ใช่ ใช่ ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่
อื
ที่เราทำมาได้ได้ตอบโจทย์แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาประทับใจมากๆนี่หลายคนก็ชื่นชมแล้วเขาก็บอกว่ามันก็เกิดขึ้นจริง
ม ครับ อะฮะ
สมมุติว่าเขามาเขาอาจจะยังไม่ได้ประทับใจอะไรแต่ด้วยสภาพแวดล้อม
อืม
ของความเป็นไทยเขาเจอใครใหม่ๆที่เมืองไทยหมายถึงว่าเจอเพื่อนเจอ
ครับ อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆมันทำให้เกิด
ครับ
relationship ที่ดีได้
เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะมองยาวไปเร็วนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หกสิบแปด น่าจะเกิดเป็นปรากฏการณ์กลับไปมากกว่า สี่สิบ ล้านคนเป็นครั้งประวัติศาสตร์
อ๋อ อันนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าในปี เจ็ดสิบ เรามีเป้า ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต้องทำรายได้เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
จี ดี พี อ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่า จี ดี พี จริงๆเท่าไหร่ แต่เราก็ตั้งเป้าไว้แล้วนะคะว่าภายในภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย
ครับ
เราอาจจะได้เห็นตัวเลขที่แตะ หก ล้านล้านก็ได้ถ้า
โอ
จี ดี พี เราป้ระมาณสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ล้านล้าน อันนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่เราก็
อืมฮึ
คือทุกความท้าทายเราก็ต้องเดินไปให้ถึง
ครับ
นะคะ
ครับ